ค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณ ด้วยค่ะ
ยินดีค่ะ แล้วไงถ้าเกิดมาแถวถนนข้าวสารอีกก็มาแวะที่โรงเรียนได้นะคะ
แน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะพวกเราจะมาเยี่ยมเด็กๆนะ แล้วก็อาจจะมาสอนวิชา acting
หรือพิธีกรก็ได้
อ่าได้เหมือนกัน แต่ภารกิจนะคะของพวกเรานี่ก็สำคัญมากทีเดียวก็รับสุดยอดด้วยพวกเราจะทำได้หรือไม่
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่เราสองคนนะคะที่จะไปทำวันนี้มีเพื่อนของเรานะคะอีกสองคนน้องของพลอยแล้วก็เพื่อนของพวกเรา
อ่า
นั่นคือคุณเพชรกับคุณจิ๊บนั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกับพวกเขาข้างนอก แล้วก็ไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่า
สนับสนุนโดย สินเชื่อเงินสดทันใจกสิกรไทย K Express Cash Enfagrow A Plus Triple Healthy Guard มี ดี เอช เอ สี่ เท่าให้เขาพร้อมรับสิ่งใหม่ในทุกวัน ฟิตเน่คอฟฟี่กาแฟปรุงสำเร็จ
และสำหรับภารกิจของสองสาวคืนนี้นะคะ ก็คือการขายผัดไทย แล้วจะนำเงินที่ได้จากการขายผัดไทยเนี่ยละค่ะ มาซ่อมแซมห้องสมุดให้กับเด็กๆค่ะ
มากินผัดไทยอร่อยๆฝีมือพวกเรา แล้วเราตั้งใจทำกันจริงๆ จิ๊บปกฉันก็จะเป็นคนปรุงให้แล้วพลอยก็จะเป็นคนผัด ฝั่งนี้คุณพลอยกับคุณเพชรก็จะเป็นคนผัดเหมือนกันนะคะ มีตั้งหลายเส้น สามารถมากินได้นะคะ มีปอเปี๊ยะด้วยนะคะ
จานละห้าสิบนะคะเอาเงินให้โรงเรียนนะคะ เนี่ยโอ้โห ยากนะเนี่ย ใส่อะไรก่อนวะ ใส่อะไรก่อนวะ ไข่
ฉันพอทำเป็นเหรอ โอเค เอาละเอาละ
ได้ เออ
เย้ thirty บาท โอเค
โอเค thank you
thank you thank you very much
Thank you very much
ได้แล้วนะคะ
เต็มกำมือเลย อ๋อ เพื่อนสิให้เขาทำบ้าง ให้เขาทำบ้าง
คนละ station ค่ะ คนละ station
คนละ step ค่ะ เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ
ไม่สั่งผัดไทยแต่ขอบริจาคเงินค่ะ เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้น้องๆเรียนเก่งๆนะคะ
Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Ja. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.
ในชีวิตจริงออกมาขายก็สนุกดีนะคะ แต่ต้องเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็น่าสนนะคะ ถ้าเกิดถ้าทำเป็นนะ ก็อยากจะมาทำอะไรแบบนี้บ้าง ลองดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ตาแล้วอย่าไปไหนค่ะ เอารีบเหรอคะพี่ทำบุญไม่รีบ
You'll see a pad thai stand, and it's only thirty baht, and you can help the kids for donation as well. If anyone was walking around and hungry, please come around here. thirty baht, you can get uh, good food from Pad Thai, and you can also help the nation, help the kids for the school. She can only speak that much, that's it.
ผัดไทยไหมคะผัดไทยไหมคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Thank you. Thank you.
อันนี้นะ โอเคค่ะ สามสิบบาทให้น้องๆได้เลยค่ะ
หลังจากที่อยู่หน้ากระทะมานานนะคะ สาวพลอยของเราก็ขอออกมาโชว์ลีลาในการเรียกลูกค้าตามสไตล์เซอร์แสบแต่แอบสวยค่ะ
โอเค ใส่น้ำนิดนึง อันนี้เออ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 พี่เขาก็เต้นด้วยอย่างนี้ เออ เออเฮ้ยดันดัน ไปโอเคโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้น้องเลยค่ะตามมาโอ้ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ไม่ได้ไม่หมูไม่หมูเฮ้
เอาละค่ะวันนี้นะคะพวกเรารายการสุริวิภาต้องขอขอบคุณ
โอเค
ทุกๆคนที่อยู่ในข้าวสารนะคะ ที่มาช่วยพวกเราซื้อนะคะ แล้วก็บริจาคเงินให้กับเด็กๆนะคะ
ใช่แล้วต้องขอบคุณเพนแล้วก็จิ๊บด้วยมาช่วยพวกเราทำ
จิ๊บด้วย ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะเอาเป็นว่าพวกเราเหนื่อยกันขนาดนี้นะคะแต่พวกเราก็สู้แล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะคะแต่ตอนนี้เราไปเจอกันในสตูกันดีกว่าพี่แหม่ม
โอ้เอาผัดไทยสักจานไหมคะพี่แหม่มคะ โอ้โห สนุกมากๆเลยค่ะ คือเพชรไม่เคยทำอาหารมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกเลย ตอนแรกเห็นพล ทำแล้วก็ดูน่าทำพอมาลองทำแล้วสนุกจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะร้อนมือ
กินได้ไหมนะ
รับรองว่ากินได้ ชัวร์กินได้อร่อยชัวร์
ดีใจมากแบบอย่างบอกไม่ถูกเลย เพราะว่า เราได้ทำอย่างที่แบบเราไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ทำเพื่อเด็กๆทำเพื่อคนคนหนึ่งนี่ เรารู้สึกแบบดีอะ give ให้ดีกว่าการ take รู้สึก
ใช่ใช่
รู้สึกว่า
ว่า
รู้สึกว่าแค่เราเห็นคนมาซื้อของไอ้ยซื้ออาหารนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนใจบุญเยอะมากที่จะพยายามช่วยนะคะ
ใช่
แล้วก็หรือว่าถ้าเขาจะหิวแล้วเขาก็บริจาคเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย thank you มากๆแล้วค่ะมาช่วยกันขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
น้องๆเขาได้มีการศึกษาที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกๆ คนที่มาช่วยในวันนี้ด้วยค่ะ ทั้งฝรั่งทั้งคนไทยทั้งคนเอเชียทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณทั้งสองด้วยนะ
ขอบคุณมาก
ก็เป็นน้องๆแถวนั้นแหละ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องๆแถวนั้นมาเรียนซะเยอะ
มาเรียนเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เฮ้ยซึ่งเป็นเรื่องดี เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยอะในในบริเวณหรือหรือบริเวณนั้นเนี่ยระแวกนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะบอกว่ามันล่อแหลมล่อตาล่อ่ใจเด็ก
ใช ค่ะ
ค่ะ
ที่กำลังโตก็จะเห็นเป็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
แต่ในกรณีแบบนี้ถ้ามีโรงเรียนอย่างน้อยน้องๆก็มีทางเลือกหรือว่ามี
มีที่พักพิงด้วย
ใช่ค่ะ
มีเส้นทางที่จะชักจูงน้องเนี่ยไปในทางที่น้อง
เออ
ที่ด
สามารถเลี้ยงีตัวเองได้ในอาชีพที่ที่ดีแล้วก็มั่นคงด้วย
ได้ ค่ะ ใช่ เพราะว่า
อืม
เออ
คุณครูเนี่ยเขาก็บอกว่า เนี่ยคือเหมือนมันเป็นอยู่ในสภาพสังคมที่จริง
ใช่
อืม
แล้วก็ยังมีเชิญแบบว่าอย่างอาชีพที่แบบว่าดีๆ อย่างเช่นแบบว่าตำรวจนายแบงค์หรืออะไรเงี้ยค่ะเข้ามา
หมอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เป็นอาชีพใฝ่ฝันของเด็กๆ
พูดคุย ใช่คือให้เด็กๆ
ใช่ค่ะ
อืม
ได้รู้ว่า โอ้ มันมีอาชีพอย่างอื่นอีกนะ ที่เราสามารถไปทำได้
ใช่ค่ะ ถูกโรงเรียนนี้เขาจะไม่ได้บอกนะคะว่าอันนี้ไม่ดี
อืม
อันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดีแต่เขาจะเอานำเสนอเรื่องรา
อือฮึ
เรื่องราวดีๆมาให้
วดีๆ มาให้ เด็กๆเขาซึมซับกันไปเอง
แล้วน้องๆก็สามารถที่จะตัดสินใจ
ใช
ใช่ค่ะ
เลือกไปใน่ทิศทางที่ตัวเองใฝ่ฝัน
ใช่
ใช่ค่ะ
ได
ค่ะ อื้
แล้วพวกเราดีใจมากนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยโรงเรียนนะคะ
ม
เพราะว่าพวกเราได้ไปทำผัดไทยแล้วก็หาตังค์มาช่วยโรงเรียน
อือฮึ
อืม
ด้วยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงขายให้นักนักท่องเที่ยวกินได้ไหม
โอ้โฮ <laughs> ทานได้ค่ะ แต่บางคนเดินกลับมาเห็นเดินกลับมาบอกพลอยเหรอว่า
บอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
เค็ม <laughs> คือมือมันยังไม่เที่ยงไงคะ
เค็ม
เออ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 
พี่แหม่มคือพวกเราแบบมือสมัครเล่นมากๆเออ
เออ เราก็จะเอาเอาเอาคุณจิ๊บก็ช่วยกันใส่โอ้ย
เอาใส่ใส่ใส่
เออ
ตายแล้ว
ไอ้เพชรก็แบบว่าไปยืนไปยืนอยู่แบบเออ
ขายได้เท่าไหร่ ตะโกนเรียกลูกค้า
ตะโกนเรียกเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เหมือนกับเราก็เหมือนเงินจำนวนหนึ่งจำนวนทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราก็ไปเหมือนช่วยให้โรงเรียนด้วย
ค่ะ
ก็คือเอาไปให้โรงเรียนได้ใช้ส่อยในโอกาสต่อไป
ใช ต่อยอดการศึกษาให้เด็กๆอะไรอย่างเงี้
ใช่ค่ะ
เออเออเออ
ยค่ะ
ไปทำ library หรือว่าห้องสมุดให้เขา
อือฮึ
ต่ออย่าง
อืม
ได้เยอะไหม
นั้นค่ะ
ก็เยอะเหมือนกันค่ะได้ประมาณห้าหกพันนะคะ
ประมาณหนึ่งใช่
อู
ค่ะ
ใช่
ใช่ประมาณหนึ่ง
<laughs> ภายในประมาณแบบสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเก่งมากๆเลย
พวกเราก็ช่วยกัน
<laughs>
อ่ะต้องบอกว่านี่คือความประทับใจของของทั้งสี่หน่อเขานะต้องบอกว่าเขาไปช่วยกันมีสองพลอยมีเพชรด้วย
<laughs> มีเพชรแล้วก็มีจิ๊บปกฉัตร
แล้วก็จิ๊บปกฉัตร
อ่ะคุณผู้ชมลองคิดดูนะคะว่าเป็นความประทับใจเป็นความภาคภูมิใจของทั้ง
<laughs>
ค่ะ
สาวทั้งสี่สาวรวมทั้งทีมงานสุริวิภาด้วยที่ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือน้องๆได้ทำอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆเพื่อสังคม
ค่ะ
นี่เป็นแค่จุดเล็กๆ เป็นคนเล็กๆ เท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากจะช่วยมากๆ ต้องให้คนทั้งสังคมนี้ทั้งประเทศนี้ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ ต้องบอกว่าคืนนี้เนี่ยเราจะไปลาคุณผู้ชมด้วยภาพความประทับใจที่ทั้งสี่สาวนั้นเนี่ยได้เข้าไปทำอะไรกัน ไปชมกันค่ะ ส่วนเราทั้งหมดจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมในวันพุธหน้ากับรายการสุริวิภาค่ะ
ใช่แล้วค่ะพลอยต้องขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะของสองพลอยนะคะจากมิลิน
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อ่ะ วันพุธหน้าเจอกันห้าทุ่มนะจ๊ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณกาน่าและ suggestion ด้วย ลาผู้ชมตรงนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ